สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับจำนวนเต็ม ซึ่งเราเคยเรียนมาแล้วการบวกการลบจำได้ไหมคะ ตั้งแต่เรียนป .6 การบวกการลบจำนวนนับ ง่ายๆเลย สมมุติว่า2บวก5เท่ากับเท่าไหร่คะ7การบวกการลบจำนวนเต็มก็เหมือนกัน เหมือนกับที่เราเรียนจำนวนนับเลย ยังไงสมมุติว่าครูให้ จำนวน-2บวกกับ-2ถ้าเห็นเครื่องหมายเหมือนกันแบบนี้ ซึ่งเป็นจำนวนเต็มลบใช่ไหมคะ
หาพี่ดิ
เราต้องเอามาทำยังไงกันคะ
แอนกูสั่งตัน
เครื่องหมายเหมือนกันเอามาบวกกัน ดังนั้นก็เป็น2บวก2เป็น 4คำตอบจะเป็นบวกหรือเป็นลบคะ บวก เป็นบวกหรือลบ บวกหรือลบ บวก ถูกต้อง ยังที่มันลบอยู่เว้ย ทีนี้ครูถามครูจะถามว่า ถ้าสมมุติว่าให้เราหาผลบวกของ5กับ3ให้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนทำได้ไหมคะ ประโยคสัญลักษณ์คืออะไร การบวกถ้าเป็นประโยคสัญลักษณ์จะมีเครื่องหมาย อะไรคะ
ถือก่อนแป๊บนึงปวดแขน
สี่เหลี่ยม การบวกสัญลักษณ์ของการบวกคือ สัญลักษณ์ของการบวกคือเครื่องหมายอะไรคะ บวกกับลบ เครื่องหมายบวกนี่คือสัญลักษณ์ของการบวก
ไปบอกแม่ฟัง
ถ้าเป็นผลต่างสัญลักษณ์ของเขาคือ เครื่องหมายลบ ผลคูณ สัญลักษณ์คือ คูณ หารก็หารปกติ ทีนี้จะบวกจะลบได้จะต้องมีจำนวนตั้งแต่2จำนวนขึ้นไป และจะเชื่อมด้วยเครื่องหมายอะไรคะต่อท้าย เครื่องหมายเท่ากับ โจทย์บอกว่าผลบวกของ5กับ3ดังนั้นข้างหน้าคือเลข5บวก3ผลลัพธ์ที่ได้คือ 5บวก3เท่ากับ8ต่อไป เดี๋ยวครูจะให้ดูวิดีโอสื่อการสอนที่เป็นจำนวนเต็ม เขาบอกว่า
เดี๋ยวดูตอนได้บอกด้วย
จำนวนเต็มแบ่งออกเป็น
ศูนย์ศูนย์ศูนย์
เต็มศูนย์เต็มลบแล้วก็เต็มบวกเรื่องแรกที่เราจะต้องเรียน
อืม ศูนย์ นะคะคือเรื่องจำนวนเต็ม นะคะ แต่ก่อนที่เราจะมาเริ่มปูพื้นฐานคุณครูมีเอกสารประกอบการปูพื้นฐานในครั้งนี้อยู่ลิงก์ด้านล่างเลยนะคะ สามารถดาวน์โหลดได้เลย มาเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นการรวมเอาตัวอย่างและแบบฝึกหัดที่เราจะได้ใช้ในม.1 นะคะ มาให้เด็กๆลองฝึกทำกันด้วยนะคะ อย่าลืมดาวน์โหลดเอกสารนะคะ ก่อนอื่นเราจะมาทำความรู้จักจำนวนเต็มก่อนนะคะ จำนวนเต็มมี 3 ประเภท ได้แก่จำนวนเต็มลบ เต็มศูนย์ และเต็มบวก เรียงตามเส้นจำนวนนะคะ ฝั่งซ้ายของศูนย์นะคะ จะเป็นจำนวนเต็มลบ ฝั่งขวาของศูนย์จะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ตามเส้นจำนวน เดี๋ยวเรามาดูจำนวนเต็มบวกนะคะว่าเป็นยังไง จำนวนเต็มบวกนะคะ เรียกอีกชื่อหนึ่งว่าจำนวนนับ จำนวนนับ ถ้าพูดว่าจำนวนนับนี่จะคุ้นแล้วใช่ไหมคะ จำนวนนับก็คือเราเริ่มต้นนับที่เท่าไหร่ก็ 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะคะ คือจำนวนที่มีค่ามากกว่า0ไปเรื่อยๆ โดยไม่สามารถระบุได้ว่าตัวสุดท้ายเป็นอะไร เหมือนเวลาเรานับเลขนะคะ เราไม่รู้ว่าตัวสุดท้ายของตัวเลขมันคืออะไร เราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า infinity บวกนั่นเองค่ะ จำนวนเต็มบวกตัวอย่างก็คือ 1 2 3 4 5 จุดๆๆไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับจำนวนเต็มบวกนะคะ จริงๆแล้วเขามีเครื่องหมายบวกซ่อนอยู่ด้านหน้าแบบนี้ นะคะ แต่ตามหลักสากลแล้วเขาจะไม่นิยมเขียน จะ บอกได้เลยว่าถ้าไม่เขียนเครื่องหมายบวกแสดงว่าเขาเป็นจำนวนเต็มบวก ก็ให้เขียนค่ะ อย่างเช่นบวก1แบบนี้เขาจะไม่นิยมเขียน เขาจะเขียนเป็น1แบบนี้เลย บวก2เขาก็จะเขียนเป็น2แบบนี้เลย เรียกว่าจำนวนเต็มบวก อย่างเช่นในเส้นจำนวนนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นที่0ทางขวาของ0จะเป็นจำนวนเต็มบวก ก็คือ 1 2 3 4 5 6 ไปเรื่อยๆนะคะ เส้นจำนวนนี้ต่อได้ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ ต่อไปจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มลบนะคะ คือจำนวนที่มีค่าน้อยกว่า0หรือว่าที่เราดูตามเส้นจำนวนนะคะ เขาอยู่ฝั่งซ้ายของ0นั่นเอง จะมีค่าลดลงเรื่อยๆ ไม่สามารถระบุได้ว่าจำนวนที่น้อยที่สุด น้อยที่สุด บอกไม่ได้ว่าเป็นจำนวนอะไรสำหรับจำนวนเต็มลบ ก็คือเขาสามารถต่อเส้นจำนวนไปได้เรื่อยๆนะคะ ลบ1ลบ2ลบ3ลบ4ลบ5ลบ6ลบ7ไปเรื่อยๆ วิธีการสังเกตจำนวนเต็มลบ เขาจะมีเครื่องหมายลบอยู่ด้านหน้านะคะ ก็ดูได้ง่ายเลยนะคะ ขอแค่มีเครื่องหมายลบด้านหน้าแบบนี้ แสดงว่าเขาคือจำนวนเต็มลบ ต่อไปค่ะ 0 0นะคะ เป็นจำนวนเต็มที่ไม่ใช่ทั้งจำนวนเต็มบวกและไม่ใช่ทั้งจำนวนเต็มลบ ก็คืออยู่ตรงกลางระหว่างจำนวนเต็มบวกกับจำนวนเต็มลบนั่นเอง ถ้าโจทย์เขาถามว่า0เป็นจำนวนเต็มหรือไม่ ตอบว่าเป็นนะคะ ถ้า0เป็นบวกหรือเป็นลบเนี่ย ผิดทั้งสองเลย ไม่ได้เป็นทั้งบวกและไม่ได้เป็นทั้งลบ 0ก็คือ0หรือจำนวนเต็ม0นั่นเอง โอเค ทีนี้เราก็รู้แล้วว่าจำนวนเต็ม3ประเภทมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวทบทวนก่อนเนาะ จำนวนเต็มแรกก็คือจำนวนเต็มบวกเต็มลบและเต็ม0เดี๋ยวเราจะไปทำแบบฝึกหัดกัน ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดที่1 จำนวนเต็ม เขาบอกว่าข้อ1ข้อที่เป็นจริงและเติมเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่เป็นเท็จ มาดูข้อแรก 0 เป็นจำนวนเต็มจริงไหมคะ
ศูนย์เป็นจำนวนเต็มถูกไหมคะ
พูดแบบจริงเลยนะคะ 0 เป็นจำนวนเต็ม ซึ่งเขาอยู่ในประเภทที่จำนวนเต็ม0นั่นเอง -3 เป็นจำนวนเต็ม
เอาหัว
ก็ถือว่าเป็นจำนวนเต็มนะคะ -3 เป็นจำนวนเต็มลบนั่นเอง ก็ถือว่าเป็นจำนวนเต็ม ข้อ 3 5.5 เป็นจำนวนเต็ม
ต่อไปข้อที่ 3 5.5 เป็นจำนวนเต็มไหมคะ
5.5 มา 5.5 นะคะ จะเห็นว่าเป็นทศนิยม
เป็นไหม
ทศนิยมที่ไม่ได้ลงท้ายด้วยจุดศูนย์ศูนย์ เป็นทศนิยมที่ติดจุด5มานะคะ จำนวนเต็มต้องบอกก่อนว่าเป็นจำนวนที่เอาจริงก็พูดภาษาเราก็คือไม่มีอัณฑะละกัน
ไหนใครบอกว่าเป็นจำนวนเต็มยกมือ คิดว่า 5.5 เป็นจำนวนเต็มไหมคะ
ไม่มี อัณฑะ
มาดูซิใครจะตอบถูก
หมายความว่า ไม่มีทศนิยม ก็คือจะไม่ติดทศนิยมมานะคะ และไม่ติดเศษส่วน ข้อนี้ 5.5 เป็นติดทศนิยมมาก็คือจุด5นะคะ เพราะฉะนั้น 5.5 จึงไม่ใช่จำนวนเต็มนะคะ ข้อที่ 4 4 เป็นจำนวนเต็มบวก
ต่อไปข้อที่ 4 4 เป็นจำนวนเต็มบวกจริงหรือไม่คะ
ถูกต้องนะคะ เพราะ 4 ไม่มีเครื่องหมายข้างหน้า นั่นหมายความว่า 4 มีเครื่องหมายบวกซ่อนอยู่
จริงไหมคะจริง
โอเค
ดูซิจะถูกไหม
ดังนั้น 4 จึงเป็นจำนวนเต็มอันนี้ถูกต้อง
ถูกต้อง
เศษ 1ส่วน 2 ไม่เป็นจำนวนเต็ม
ต่อไป ข้อที่ 5 1 ส่วน 2 เป็นไหมคะ
ข้อนี้นะคะเขาติดเศษส่วนมา เขาหารไม่ลงตัว ดังนั้นข้อนี้จึงยังติดเศษส่วนอยู่ ก็ไม่เป็นจำนวนเต็มถูกต้องนะคะ ทีนี้ข้อ6นะคะ ข้อ6จะเป็นข้อที่
10 ส่วน 2 ไม่เป็นจำนวนเต็มถูกไหมคะ
ลวงหลอกใครได้แล้วหาผิดเลยนะคะ 10ส่วน 2บางคนเห็นเป็นมันเป็นทศนิยม ข้อนี้ก็ไม่เป็นจำนวนเต็มตอบผิด ไม่ใช่นะคะ 10ส่วน2เราจะต้องลองเอามาหารดูก่อนว่าเขาหารลงตัวหรือเปล่านะคะก็
หารกันได้ไหม10 หาร 2 เหลือ 50 บาทแบ่งให้คนละเท่ากัน2 คนเหลือคนละ
หาร 2 ก็เท่า 2 นะคะ 2บวก1 2 2
5 บาทดังนั้น5เป็นจำนวนเต็มบวก
2 5 เป็น0
ดังนั้นเป็นจำนวนเต็มนะคะ
10 ส่วน 2 มีค่าเท่ากับ 5 นั่นเอง เพราะฉะนั้น 5 ตัวเดียวเป็นจำนวนเต็มบวก ดังนั้น 5 เป็นจำนวนเต็ม เพราะฉะนั้นข้อ 6 จึง ผิด เพราะเขาบอกไม่เป็นนะคะ ต่อไปข้อ 7 ลบ52 เป็นจำนวนเต็มลบข้อนี้เป็นนะคะ ถูกต้องเนาะ เพราะว่ามีเครื่องหมายลบด้านหน้าถูกต้อง ข้อ 8 มีจำนวนเต็มบวกและจำนวนเต็มลบมากมายนับไม่ถ้วนอันนี้ก็ถูกต้องเช่นเดียวกัน อย่างที่คุณครูอธิบายนะคะ เส้นจำนวนสามารถต่อไปได้ไม่มีที่สิ้นสุด เพราะฉะนั้นเขาสามารถนับต่อไปเรื่อยๆ หรือนับลดลงเรื่อยๆได้ ข้อนี้จึงถูกต้องนะคะ ข้อ 9 1 เป็นจำนวนเต็มบวกที่มากที่สุด เอ๊ะมากที่สุดไหมนะเดี๋ยวลองวาดเส้นจำนวนคร่าวๆดูซิ
จริงไหมคะ ไม่จริง เพราะว่าจำนวน
เส้นจำนวนตรงกลางเป็น 0 นะคะ
1 เป็นจำนวนเต็มบวกที่
นับมาฝั่งนี้เป็น 1 เป็น
น้อยที่สุด
2 เป็น 3 นับมาฝั่งนี้เป็นลบ 1 ลบ 2 และลบ3นะคะ
เอามันเป็นความรู้พื้นฐานเราเรียนมาแล้วตัวหมดเลยอ่ะ
ทีนี้ 1 อยู่ตรงไหน 1 อยู่ตรงนี้ 1 คือจำนวนเต็มบวกถูกต้อง แต่มากที่สุดหรือไม่ ไม่นะคะ มากที่สุดเขาต่อไปเรื่อยๆ จนถึง infinity จึงบอกไม่ได้ว่าจำนวนเต็มบวกเนี่ยมีตัวที่มากที่สุดหรือไม่นะคะ บอกไม่ได้ นะ ดังนั้นข้อนี้จึงผิดค่ะ 1 ไม่ได้มากที่สุดในจำนวนเต็มบวกนะคะ ต่อไปค่ะ ลบ1เป็นจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดลบ1อยู่ตรงนี้ ถูกไหม ลบ 1นะคะอยู่ฝั่ง
ลบน้อยมีค่ามาก ลบมากมีค่าน้อย
อยู่ติดกับ 0ลบ1อยู่ติดกับ 0แสดงว่า
จำได้ไหมลบมากมีค่าน้อยลบน้อยมีค่ามาก
เขามีค่ามากกว่าลบ 2ขออภัยนะคะลืมเติมลบ แสดงว่าเขามีค่ามากกว่าลบ2ลบ3ก็คือ เส้นจำนวนนะคะ จะเรียงลำดับจากน้อย ไป มาก แน่นอนว่าตัวที่อยู่ฝั่งซ้ายสุด จะน้อยขวาจะ มาก 1ลบ1นะคะ ลบ1ตัวต่อมามาทางฝั่งขวาเนาะเราอยากรู้ว่าเขามากที่สุดไหม มาทางฝั่งขวาตัวที่ใกล้เขาที่สุดก็คือ0ซึ่ง0เนี่ยไม่ได้เป็นจำนวนเต็มลบแล้ว เพราะฉะนั้นลบ1จึงเป็นจำนวนเต็มลบที่มากที่สุดข้อนี้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวรายละเอียดการเปรียบเทียบจำนวนเต็ม เดี๋ยวคุณครูจะมาลงใน EP ต่อไปแล้วกันเดี๋ยววันนี้เรามาเอาความรู้พื้นฐานเกี่ยวกับจำนวนเต็มไปก่อนนะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2กำหนดจำนวนดังต่อไปนี้ ให้จำนวนมานะคะ ข้อ1เขาบอกว่าจำนวนใดบ้างมีจำนวนเต็มบวก ข้อ2จำนวนใดบ้างมีจำนวนเต็มลบ และข้อ3จำนวนใดบ้างเป็นจำนวนเต็ม เรา ดูทีละตัวแล้วกันค่ะ -1ค่ะ -1ง่ายเลยชัดเจนเลยนะคะ เป็นจำนวนเต็มลบเติมลงในข้อที่2 -1ยังเป็นจำนวนเต็มอีกด้วย อยู่ในจำนวนเต็มนะคะ ดังนั้นตอบได้ในข้อ3ด้วยนะคะ 6 ชัดเจนค่ะ ไม่มีเครื่องหมายข้างหน้าแสดงว่าเขามีเครื่องหมายบวกซ่อนอยู่ ดังนั้น 6 เป็นจำนวนเต็มบวก เป็นจำนวนเต็มบวกแล้วก็ยังอยู่ในจำนวนเต็มด้วย ต่อไปค่ะ 8 8 เป็นจำนวนเต็มบวก 0 0 เป็นจำนวนเต็ม 0 แต่ในข้อ 1 ข้อ 2 เนี่ยไม่มีให้เติม เราสามารถเติม 0 ในข้อที่ 3 นะคะ ลืมบอก 8 แล้วก็ 0 ต่อไปค่ะ 9 9 เป็นจำนวนเต็มบวก เติมเลย ไม่ให้ยกเว้น ถ้าเราเติมลงไปในข้อใดข้อหนึ่งแล้วก็ข้อ 3 ข้อ 3 รวมค่ะ รวมทั้งหมดเลยทั้งบวกทั้งลบทั้ง
จ้า
0 เติมได้หมดเลย ทีนี้เรามาดูข้อนี้ค่ะ ข้อรวมอีกแล้ว 4.0 เมื่อกี้คุณครูบอกว่า มีจุดทศนิยม มีพันธะ แสดงว่าเขาไม่เป็นจำนวนเต็ม แต่มีข้อยกเว้นค่ะ 4.0 4.0 จริงๆแล้วนะคะ 4.0 เนี่ย เราสามารถเขียนได้อีกแบบหนึ่งคือ 4 เฉยๆ ไม่ต้องเขียนทศนิยม เพราะจุด 0 0 0 0 0 เนี่ย เขียนไปไม่รู้จบนะคะ ดังนั้นหลักสากลจึงบอกว่า ทุกตัวเนี่ย ที่เป็นจำนวนเต็มเขามีจุดทศนิยมคือ 0 อยู่แล้ว ไม่ต้องเขียนก็ได้ นะ ดังนั้น 4.0 จึงเป็นจำนวนเต็มเลย เพราะว่าเราเขียนเป็น 4 เปล่าๆได้เลยนะ
ฮะ
2.5 หอมเติมเดินทางที่หัวใจ
ถ่ายดิ
ต่อไปค่ะ 2.5 2.5 มีพันธะค่ะ มีพันธะไม่เป็นจำนวนเต็มค่ะ ต่อไป -8 ได้ไหมคะ -8 เป็นจำนวนเต็มลบนะคะ จำนวน1ส่วน1ส่วน2อ่ะจะเห็นว่า1ส่วน2เนี้ยหารไม่ลงตัวนะคะ หารออกมาแล้วเป็น 0.5 เนาะ1ส่วน2กลายเป็น 1.5 1.5 เนี่ยมีพันธะ ก็ไม่ใช่จำนวนเต็มไม่ต้องเขียนนะคะ ต่อไป 18ส่วน6เราก็เอา 18 ตั้งหารด้วย 6 นะคะ วิธีการหารแบบนี้หารในใจเราท่องแม่ 6 เลย 6 1 เป็น 6 6 3 18 เพราะฉะนั้น 18 ส่วน 6 มีค่าเท่ากับ 3 3 เป็นจำนวนเต็มบวก แล้วก็อยู่ในจำนวนเต็มด้วย ต่อไป 2 เป็นจำนวนเต็มบวกนะคะ ข้อนี้มารวมอีกแล้วนะคะ 0ส่วน 2 ก็คือ 0 หารด้วย 2 พวกเราเรียนเศษส่วนมาแล้วนะคะ รู้แล้วว่า 0 หาร 2 มีค่าเท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น 0 เป็นจำนวนเต็ม ไม่เป็นทั้งบวกและลบแต่เป็นจำนวนเต็ม เติมด้วย0ส่วน2เติม0ส่วน2นะคะ ต่อไปลบ15ลบ15เป็นจำนวนเต็มลบ
มันเห็นมือเปล่า
ตัวนี้ก็เป็นจำนวนเต็มด้วยนะคะ
เหนียวขาวยังมา
-2นะคะ-2เป็นจำนวนเต็มอะไร
ต่อไปค่ะลบ2ก็เป็นจำนวนเต็ม
เป็นจำนวนเต็มลบ
ลบ เริ่มไว้หาลงช่อง ต่อไปค่ะ
98 นะคะ98 เป็นเต็มบวกเป็นเต็มบวก
98 เป็นจำนวนเต็ม บวก
เดี๋ยวถามว่าเขียน ต่อไป
ต่อไปค่ะ 10ส่วน 2เช่นเคยนะคะ
10 ส่วน 2 เหมือนกับข้างบนเลย
เราลอง บอกว่า 10ส่วน 2ลงตัวไหม
เป็นบ วก
ลงอยู่แล้วนะคะ 10 เป็นเลขคู่หารด้วย 2 ลงตัวอยู่แล้วนะคะ เท่ากับ 5 5 เป็นจำนวน
เต็มบว
เต็มบวกก็ครูเขียนตัวที่โจทย์ให้มาเลยนะ
ก
วิธีการตอบก็คือ 10ส่วน2นะคะ ซึ่งก็เขียนไว้ที่วิธีการ เรียบร้อยนะคะ การจำแนกตัวเลขนะคะ เป็นจำนวนเต็มบวกเต็มลบและเต็มศูนย์นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็
โอเคสุดท้าย สิ่งที่เราเรียนวันนี้เข้าใจไหมคะจำนวนเต็มครูถามว่าจำนวนเต็ม มีกี่ประเภทคะแบ่งได้เป็นกี่ประเภท สามประเภทมีอะไรบ้างจำนวนเต็มศูนย์เต็มบวกจำนวนเต็มลบ จำนวนเต็มประกอบด้วย3จำนวนจำนวนเต็มบวกเต็มลบแล้วก็ศูนย์นักเรียนคะครูถามว่าถ้าเป็นจำนวนเต็มบวกเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะ จำนวนอะไรนะคะ จำนวนนับถูกต้องเขาเรียกว่าจำนวนนับการลบล่ะคะการลบถ้าเป็นการลบจำนวนเต็มเขาทำยังไงหลักการยังไงคะ การลบจำนวนเต็มหลักการมีอยู่ว่าการบวกการลบจำนวนเต็ม หลักการ คือเครื่องหมายเหมือนกันให้เอามา บวกกัน ถ้าเครื่องหมายต่างกันให้เราเอามาลบกัน โอเค งั้นให้ทำแบบฝึกหัด เดี๋ยวจะดูว่านักเรียนเข้าใจหรือทำได้ไหมคะ โอเคไหมคะ โอเคค่ะ โอเค ลงมือทำแบบฝึกหัดหน้าที่ 22 แล้วคุณครูจะให้ตัวแทนนะคะมาสะท้อนผลว่าวันนี้เราได้ความรู้เกี่ยวกับอะไรบ้าง โอเคไหมคะ โอเค มาถึงขั้นสรุปผู้ขอตัวแทนนะคะ 3 คน คนแรก บอกว่าจำนวนเต็มคืออะไรคะ มีอะไรบ้างโอเคคอปเปอร์ จำนวนเต็มคืออะไรคะ
จำนวนเต็มมีสามประเภท 1จำนวนเต็มบวก 2จำนวนเต็มลบ 3คือศูนย์จบการบรรยายครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะต่อไป ใครรู้ว่าหลักการบวกและการลบเขาทำยังไงคะ โอเค คืออะไรคะ
เครื่องหมายเหมือนกันเอามาบวกกัน เครื่องหมายต่างกันเอามาลบกันค่ะ
โอเคค่ะ เครื่องหมายเหมือนกันให้เราเอามาบวกกัน และเครื่องหมายต่างกันเราจะเอามาลบกันคนสุดท้ายวันนี้เราเรียนเรื่องจำนวนเต็ม เราได้อะไรบ้างคะ เกี่ยวกับบทนี้ในภาคนี้เราได้อะไรบ้าง โอเคต่อ ได้ความรู้สุดเชื่อ
ได้รู้หลักการบวกการลบจำนวนเต็มค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคสำหรับภาพนี้ก็พอแค่นี้เนาะ เราเรียนรู้กันไปแล้วว่าการบวกจำนวนเต็มเป็นยังไง การลบจำนวนเต็มเป็นยังไงผู้ฝากให้ทำเป็นการบ้านนะคะที่เหลือ โอเคค่ะ หัวหน้าบอก
นักเรียนโหวตทำความเคารพ
และการหารให้